ไหนอะทำไมเขาผิดนัดเราอะ อุ้ย อุ้ย เลทนะ เลทนะครับรู้ตัวไหม
So sorry ครับติดธุระ คุณคุณหัวเราสั่นอะ
ทำไม
อุ้ย
อะไรนะครับ
หัวสั่น อุ้ย
เป็นอะไรครับ
เดี๋ยว หัวสั่น
เอาอะไรครับ
อ๋อ คุณมีพอร์ตไหมขอพอร์ตหน่อยเด
มีครับ พูดดีๆไม่เป็นหรอครับ
ขอสิบพันนะ
หืม
อ๋อ
ทำไมต้องขอขอเดทเดทเดทอะไรด้วยอะครับ ทำไมต้องเดทด้วยอะ
คุณก็พูดว่าพอบ้างสิคุณก็พูดว่าพอสิ
แล้วผมพูดไม่เพราะตรงไหนครับผมก็พูดครับทุกคำนะ
พูดทำไมต้องพูดเสียงดุอะพูดแบบเพราะๆอะคุณแบบ
คุณยังพูดไม่เพราะ
ขอผมก็ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอะ
เลข จะเอาไหมครับ
จะเอาไหมครับ อย่างเงี้ย
เลขอะไรครับ
เลขอะไรครับ
ไม่หัวสั่นนี่อ๋อโอเคไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อย่างเงี้ยเลขอะไรครับบอกคุณพูดว่าเพราะบ้างสิคะ
คุณเป็นคนขอนะ
อ้าวแล้วคุณพูดเพราะๆก่อนไม่ได้เหรอ
<laughs> เลขอะไรครับ
เลขอะไรครับ
ไม่มีหรอกครับมาหวังอะไรจากผมไม่มีหรอกครับมันไม่มีหรอกครับผมไม่ใช่ผู้ชายแบบแบบนั้น
เออ ซื้อเองก็ได้วะ
เอ้า อยู่ดีมาเห็นแบบอยู่ดีมาเจอกันแล้วมาใจสั่นอะไรบ้าหรือเปล่า
คุณลืมเอาตั๋วมา
เอา
เมื่อกี้แบบว่ารีบบึ้นรถมาเลยอะ
ป้ารถป้าอยู่นี่
ให้ผมรอไหมครับ
ได้ คุณขับรถไปเอา
อ๋อนี่คือจะชวนไปหรือเปล่าครับ
พี่หญิงสวัสดีครับ
คุณ อ๋อคือคุณพูดงี้คุณอยากไปด้วยใช่ไหมล่ะคะใช่ไหม
เฮ้ยมึงมึงบอกไอ้เฮียโป้ดิว่าอย่าเรียกชื่อกูนะไอ้สัตว์
ใช่ไหมอันอันนี้รถป้าใช่ไหม
สวัสดีครับออปโป้สวัสดีครับ
ใช่
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
แน่ใจไหม
แน่ใจอะ คุณหัวหมีเขาขยับมา
เอ้า
ครับพี่
บอสเรียกเองอ่ะ
รถ
ใครเรียกนะ
บอยบอยบอย
คุณคุณสรุปพูดงี้คืออยากไปด้วยใช่ไหมคะ
ว่าไงน้อง
หรือว่าป้าต้องลองไปเบิกใหม่หรือไป่พาวใหม่
ไม่ไม
ได้พี่ชาย
หรือเปล่าเมื่อกี้แคสอะ
ไม่ครับคือผมก็มารอคุณไงแล้วคุณก็มาสายแล้วคุณก็ไม่ได้เอาตั๋วมาด้วย
อ๋อคือไม่ได้อยากไปด้วยใช่ไหมคะ
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่เอามา
ก่อนเธอจะไปขอร้องเธอ
ลืมครับเมื่อกี้คุยธุระเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไป talk business อะ
นี่ไงพาเขามาตั๋ว
เลี้ยงอูฐอะ
ก็ ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมก็เป็นคนตรงเวลาไงผมก็เห็นความสำคัญของเวลาไงแต่ว่าคุณไม่ได้เห็นค่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็ยืนรอได้ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อเห็นความสำคัญของเราถูกปะ
ผมให้ความสำคัญกับทุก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 คนแหละครับเพราะว่าผมไม่อยากผิดนัดใครไง แต่ว่าวันที่ผมไม่ว่างอะไรเงี้ยผมก็ขออภัยว่าผมไปคุยธุรกิจครับ
งั้นเดี๋ยวเอามาให้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากไปด้วยกัน
เอาอันนี้ชวนนะเนี่ย ก็พูดสิครับว่าชวนน่ะก็พูดสิ ยากเหรอ
ก็พูดสิคำว่าอยากไปด้วยอ่ะยากเหรอ
ก็พูดสิครับว่าอยากให้ไปด้วยอ่ะ
ก็พูดสิคะว่าขอไปด้วยได้ไหมครับมันยากเหรอคะอันนี้
คุณไม่ได้เอามานะ คุณก็พูดสิว่าให้ผมไปด้วย
อาจจะไม่ตั้งใจเอามาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ้ยตั้งใจไม่เอามาอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะพี่เกต
ว่าไงนะครับไม่รู้เลยพี่เพิ่งมา
งั้นรอนี่แหละคุณ
โอเคครับ ส่งเยอะเหลือเกินลงระกำเหลือเกินโอ้โห ส่งเยอะเหลือกำเหลือเกิน ส่งเยอะจัด ไอ้เหี้ยไอเอางี้เดี๋ยวถ้าเราถ้าเราไปเจอถ้าเราสมมติเราไปด้วยกันใช่ป่ะแล้วเนี่ยทุกครั้งอ่ะเราจะไม่เรียกชื่อจริง โอเคป่ะน้อง
โอเคพี่หมาป่า
กูหัวหมีไอสัตว์
เอ้าหมีเหรอเนี่ย
มองไงเป็นหมาวะน้อง
มึงมองยังไงตามึงเขเปล่าวะ
เออ
เอ้าไม่เรียกหมาป่าตั้งนาน
มา ไอ้เหี้ยมันหน้าหมีชัดๆลูกกูโง่จังวะไอ้เหี้ย
มันเหมือนหมาตรงไหนวะ โอ้โห
เอามาได้ผมทำไมอ่ะ
อ่าโทษโทษโทษ
คุณกระเป๋าอะไร
ยัง
เอ้าเดี๋ยวผมไม่
คะ
ได้ครับพี่
อยากอยู่ใกล้ครับเริ่มอยากอยู่ใกล้แล้วเหรอ
นี่ไง
ใกล้กว่าเดิมนะ
ห่าง
ได้ครับได้พี่ได้ พี่เจ
เอ้าไหนบอกไม่อยากอยู่ใกล้ไงครับอะไร
พี่พี่ พี่พี่ชื่ออะไรคะฝากตั๋วให้เขาหน่อยค่ะพี่ไม่
อะไรเอ่ย
ครับเดี๋ยวผมตามให้
อยากอยู่ใกล้ละ
อ๋อให้กันเองสิครับ
แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะ
ให้กันเองสิ
เพราะว่าคุณเจนบอกว่าเขาไม่ค่อยอาบน้ำคุณเจนบอก
ฮะ
โอ๊ย
นะย้ายบ้านเหรอ
ไป
ตาย
ไปเบื่อ
คุณกระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งศูนย์ห้าห้าครับ
อ่ะไม่อยากให้คุณรอแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
เกรงใจเกรงใจเขา
แล้วแต่ครับได้หมดอยู่แล้วแล้วแต่คุณสะดวกอะครับ
ก็เกรงใจไงคุณ
เกรงใจเรื่องอะไรครับ
สะดวกทุกแบบอะแหละแต่ไม่อยากให้คนรอไงรู้สึกผิด
โอ้โหเป็นคนดีไปซะแล้วอะเนาะ อยู่ดีก็เป็นคนดีอะเนาะ
อะไรนะ เอ้าเป็นคนดีอยู่แล้ว
โอเค
อันนี้อันนี้รู้รู้สึกว่าคุณดูตัดพ้อนะอันเนี้ย
ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็แล้วแต่คุณอยู่แล้วผมได้หมด
ตัดพ้อเหรอ
ไม่ครับไม่ไม่
ตัดพ้อเหรอคะ ตัดพ้อเหรอ
ไม่ไม่
ตัดพ้อเหรอ
ไม่ครับไม่ เอาที่คุณสะดวกไงสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นแหละ
เนี่ยแล้วก็จะจะขับรถหนีอีหลอบเดิม
ไม่ได้หนีครับพี่ก็จอดอยู่นี่ไง
ชัวร์ เกรงใจไงคุณ
โอ้ครับพี่เดี๋ยวหนังรีครับ
หนังลีใช่ไหมโอเคครับหนังลีนะพี่รอ
โอเคครับ เจอกัน ไอไอไอออปโป้อะไปเมีย โอเค จบแล้วพี่มันจบแล้วพี่ร้อยวันไม่มีแล้วพี่จบแล้วร้อยแสนมึงมาแล้ว
ทำไมอ่ะใช่เหรอ
ใช่พี่
ทำไมอ่ะ
เหลือสองแล้วพี่
ก็เรา เราก็ยังไงเราก็ยังมีอีกสองถูกต้องปะ
หล่อเนาะ
เราไม่เสียใจที่เสียเธอใช่ปะ
<laughs> ไม่รู้เขาพี่แล้วแต่เขาผมได้หมดอยู่แล้ว